ทั้งหมดเนี่ย มองทั้งหมดเนี่ยปึ้ง ลายสกอตก็แทงเข้ามา
เรียบร้อย
เรา
เดี๋ยวนะ
มีแฟนแก่กว่ายังไงมันก็ตายเร็ว รับไปเถอะ
เยี่ยมมากน้อง จัดลวกๆให้พี่เขาสักดอกหนึ่ง
ครับ สิงโตบอกว่าเหมือนกอดยายเลย
นี่ ทำเป็นเขินอาย สิงโตอายุเท่าไหร่ลูก
ครับ
สิงโตอายุเท่าไหร่
ตอบ
20ครับ
ลูกเราอายุเท่าไหร่
26
ข้ามวัยไปนู่นเลยเป็น
ก็เลยตอบ
สิงโต
พฤษภ
สิงโต
แม่ต้องพี่เชา
ครับ
พี่เชา
ตอบ
นี่ไง
จะอธิบายหรือจะยกเลย
ยกเลย
เพราะอะไรอธิบายมา
อธิบายเดี๋ยวแป๊บเดียว
พี่เชาตอบว่า
อธิบายนานไม่เคยถูก
ราศี กันค่ะ
พี่เชาเหรอ
ว่าเป็นตัวเอง
ล่าสุดเพราะว่าคือเกิดขึ้นกับตัวเอง
ครับ
จอดรถไว้ที่
นี่สั้นใช่ไหมเนี่ย
โลคอลรถ งูเหลือม มาพันอยู่ที่รถ ด้านล่างตรงเผาแล้วพี่โป้งที่จัดรายการกับผม
บอกว่า
เขารู้เพราะว่าชาวเขามาเอารถก่อนแล้วพี่แถวนั้นวินมอเตอร์ไซค์เขาบอกพี่โป้งบอกพี่เชาด้วยงูเหลือมตัวเท่าแบบเมตรกว่า พันอยู่ที่เผา
ความหมายคือ
งูเหลือมเมตรกว่าสั้นหาย
ใช่
พอแล้วพอ ไม่อยากได้คู่แล้ว อยากได้งูเหลือม
มาพี่นุ้ยค่ะพี่นุ้ยตอบว่าราศี พฤษภสิงโตด้วย
ทำไมคิดเหมือนพี่เหมียวหรือเปล่าหรือว่าอะไร
เฮ้ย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 
อะไรอะ
ถอยไปแกถอยไปเลยเจ๊แก่แล้วเจ๊ขอก่อน
ไม่ต้องสิงโต
ครับ
ลำบากใจไหมลูก แต่ละคน
น้องรู้สึกผูกพันกับสิงโตฮะ
เหรอ
ทำไม
เพราะตอบมาหลายครั้งแล้ว
เขาอยู่สวนสัตว์
ตามอยู่เขาตาม
พูดตรงๆตรงนี้
ตาม
ว่าตามหวยอะเนาะถูกสักงวดสิวะ
มันต้องถูกสักงวดหนึ่ง
มาถึงพี่แม่
พี่แม่ตอบว่าราศี
ตูนพี่แม่เอง
ตัวเอง
ทำไมพี่แม่อยากจะ
คืออ่านหนังสือดวงนะแอบอ่านนะทุกเดือนนะจะต้องมีบอกว่าเราจะเจอเนื้อคู่เนื้อคู่เนื้อคู่ตลอดเลย
แล้วสร้างกุศลป่ะ
ได้
เสียเจอเนื้อขี้อ่ะ
เนื้อคู่เจอ
ไม่เจอทีไม่เจอที
ก็อาจจะก็ได้
และเราก็เลือกเยอะป่ะล่ะเลือกมาก
เยอะสิ่งอ่ะ
เห็นไหม
ผู้ชายกลัวไงเก่งแล้ว
ไม่ผู้หญิงเก่งไง
สเปคชอบแบบไหน
เราไงจะให้ง่อยเปี้ยเสียขาแบบนี้
ก็อย่างเงี้ยก็อย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ย
กูถามหน่อยใครจะมาจีบมึงเนี่ย
ขอบคุณมากครับ
สิงโตตอบว่าราศี กรกฎ
พี่ไฮ
ครับ
ทำไมถึงเป็นพี่ไฮครับ
ก็ชอบพี่เขาครับ
นี่ไง
อยู่กับพี่ไฮแล้วอบอุ่นเหมือนอยู่กับคุณแม่
นี่
ครับ
เพราะชอบอาจารย์เล่นครบแล้วปันทิ
ราศีที่ในช่วงนี้จะเจอเนื้อคู่คือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี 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 พฤษภครับ
คำตอบของคำถามข้อนี้เป็นคำตอบที่หลายคนชื่นใจสุขใจ และผมอยากจะขยายเพิ่มในขณะที่คำตอบนี้จำกัดไว้เพียงคำตอบเดียวคือการขยายความของความสมหวังในความรักไม่ใช่เกิดขึ้นบังเกิดขึ้นแก่ชาวราศีพฤษภเท่านั้นชาวราศีพิจิกก็สมหวังด้วย เพราะดาวพฤหัสบดีที่โคจรทับเรือนชะตาของชาวราศีพฤษภ มาตั้งแต่พฤษภาคมปีที่แล้วจนถึง29พฤษภาคมปีนี้ มีเกณฑ์ที่จะเจอคู่แท้ ทั้งพิจิกและพฤษภ มีโอกาสจะสมหวังในความรัก แต่ถ้าเกิดในห่วงช่วงเวลานี้เนี่ยโดดเด่นที่สุดก็คือชาวราศีพฤษภคุณจะได้เจอคู่แท้คู่ที่ใช่คู่ที่มาเกื้อกูลเรื่องการงานคู่ที่มีแล้วทำให้เกิดโชคลาภเกิดความสุขความสบาย ทั้งกายและใจและผมก็อยากให้เป็นข้อมูลลับๆอีกนิดว่า คู่ครองอันแท้จริงของชาวราศีพฤษภเป็นคนขยันตั้งใจขี้หึงหวงดุ จริงจังมุ่งมั่นและทุ่มเทเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอใครที่ใช่คุณจะรู้ทันทีเพราะคู่นั้นเป็นดาวอังคารเป็นคนเอาจริงเอาจังขยันทุ่มเทใส่ใจตั้งใจเจอแบบนี้คว้าเอาไว้ตัดสินใจแต่งงานจะสมหวังสมปรารถนาครับเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าในช่วงนี้ เกณฑ์ดวงชะตาชาวราศีพฤษภจะเจอเนื้อคู่ฟันธงครับ
สิงโตจะได้
ป้าเมียวถามว่าป้าเมียว
จ๋า
น่าจะอายุเยอะกว่าแม่สิงโตเลยนะแม่พี่เมียวอ่ะ
สิงโตแม่อายุเท่าไหร่ลูก
แม่อายุ 49 ครับ
พี่เมียวเท่าไหร่พี่ลิงพี่เมียวเท่าไหร่
50 กว่า
เท่ากัน
เท่ากัน
เห็นไหมเห็นไหมมีลูกก็เท่ากัน
80 กว่าแล้วแต่ดูแลตัวเอง
โตอายุตอนนี้สิงโตอายุ
นั่นมันม้า
เรียนปีไหนแล้วลูก
เรียนปี 2 ครับ
เรียนวิศวะ
เรียนวิศวะที่ธรรมศาสตร์ครับ
ทำมาหลายอย่างนะทำงาน
ครับ
หลายอย่าง
ใช่
ตอนนี้ก็คือล่าสุดก็คือเล่นละคร
เล่นละครครับแล้วก็ทำธุรกิจส่วนตัว
ตำสตา
ตำสตา
เมนู
ของร้านครับผม
ใครเป็นคนคิดชื่อ
คุณถือสาก เอาไว้ทำอะไรถือสาก
ก็ถือไว้ไงว่าเป็นร้าน
เป็นส้มตำไงครับ
และสิงโตจะเป็นคนคิดเมนูใช่ไหม
ใช่ครับ
เมนูช่วยกัน
ชื่อ
ตำลาปูปลาร้าหันษา ตำไทยตะลึงตึงโป๊ะหมูแดดเดียวก็เสียวได้
เอานี่เอา
ไก่ทอดมันยอดมาก เฮ้ยนายเป็นคนคิดเหรอ
ใช่ครับใช่
เฮ้ยนายเรียนวิทย์วะหรือนายเรียนอักษรศาสตร์เนี่ย อันนี้เป็นเมนูหรือว่าคุณพูดอ่อมหมูอ่อมไก่อยากให้น้องกินจ้ะ
อ๋อ ไม่ใช่ไม่ใช่คือมันมาจากนี้ครับ ตับหวานน้องสนใจไหมตับหวานน้องสนใจไหมอ่อมหมูอ่อมไก่อยากให้น้องกินจ้ะ ใช่ครับ
ถ้างั้นไปอุดหนุนน้องกันเลย
เพราะเราได้ชิมแล้วด้วย
ใครที่กำลังรอชมผลงานเพลงต้องรอ
ครับ
เอาเป็นว่าอย่างนี้มุ่งเรื่องงานช่วยแม่ทำธุรกิจ แล้วก็ตั้งใจเรียนเรื่องรักเอาไว้ที่หลัง เนื้อคู่เจอวันนี้ไม่เป็นไรคบกันไปก่อนได้
ไม่เป็นไรพี่รอได้2 ปีใช่ไหม
เขาเรียนก่อนเขาเรียนก่อน
ตอนรอถึง2 ปีนะตัวเท่านี้
เป็นกำลังใจให้น้องในเรื่องเรียนแล้วก็เรื่องงาน
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากลูก
ตอนทุกสองคนพี่เหมียวกับพี่นุ้ยนะครับ
ใช่แล้ว
ข้อหน้าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้ายต้องติดตามช่วงหน้า
สักครู่เดียวค่ะ